กลับมาช่วงที่สองของรับมือภัยพิบัติกันต่อค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีปฏิบัติการทวงคืนผืนป่า ซึ่งต้องถือว่าเป็นส่วนป่าอนุรักษ์นะคะ ที่มีการนำไปใช้ประโยชน์สร้างรีสอร์ทบ้านพัก รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพเป็นสวนผลไม้ในหลายตำบลของอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ชุดพญาเสือร่วมกับสำนักเจ็ดแล้วสำนักหนึ่งรวมทั้ง อุทยานในพื้นที่ที่สุดที่กำลังก็มีปางสีดาตาพยาแล้วก็อุทยานหลักก็คือทับลานตรวจสอบในพื้นที่หมู่หนึ่ง อำเภอวังน้ำเขียวบริเวณนี้มีที่พักตากอากาศและเป็นที่พักรับรองเป็นรีสอร์ท จำนวนห้า แหล่งด้วยกันนะครับแต่ละแหล่งก็จะมีพื้นที่รองรับมีอาคารรองรับเป็นบ้านพักรับรอง แต่ละที่รวมพื้นที่ทั้งหมดแล้วห้าจุดนะครับเรามาสำรวจแล้วได้ประมาณแปดสิบไร่ ที่ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นบ้านพักที่ เป็นพักรับรองเนื้อที่ประมาณสามสิบไร่ จุดบริเวณนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ สมัยเมื่อปีห้าห้าหกได้ตรวจยึด สั่งระงับการก่อสร้างนะครับหลังจากนั้นก็มีการก่อสร้างเพิ่มเติม หลังจากเห็นเราจะเห็นอาคารร้างกับอาคารใหม่ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ขึ้นโครงหลังคาแล้วก็มีเปิดที่พักบริการ อีกจุดสุดท้ายในพื้นที่ตรงนี้นะครับสิ่งปลูกสร้างที่เห็นสักครู่นี้คือการระงับก่อนการก่อสร้างตั้งแต่ปีห้าห้าหกนะครับปัจจุบันนี้มีการก่อสร้างเพิ่มเติม บริเวณจุดนี้การสร้างถนนคอนกรีตเพิ่มเติมอยู่บริเวณด้านหลังวันนี้เจ้าที่เข้าทั้งหมดสามจุดด้วยกัน นะครับในสามจุดบริเวณจุดนี้จุดเดียวเนี่ยเราตรวจยึดวันนี้ได้ แปดสิบไร่
พื้นที่ที่มีปัญหาที่บอกว่ามีการบุกรุกมีการลุกล้ำเข้ามาในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานที่เราดำเนินการเนี่ยเราจะดำเนินการเฉพาะพื้นที่ที่สปก.ได้ ดำเนินการจัดรูปแปลงที่ดินเนี่ยออกนอกเขตป่าวังน้ำเขียวหรือว่าออกนอกเขตจังหวัดนครราชสีมาวันนี้แนวเขตป่าสงวนในแนวเขตพระราชกฤษฎีกาสปก.เลยหรือแนวเขตอุทยานเลยเนี่ยให้เรายึดถือแผนที่แนบท้ายกฎกระทรวงนะครับแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาเป็นหลักการจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับแนวเขตแผนที่ป่าไม้ตามกฎหมายเนี่ยถ้าป่าสงวนก็ต้องออกโดยกฎกระทรวงและก็ต้องมีแผนที่แนบท้ายกฎกระทรวงนะครับต้องยึดถือส่วนเขตจังหวัดเขตการปกครองเนี่ยครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยนะครับ ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงกฎกระทรวงหรือท้ายพระราชกฤษฎีกาเนี่ยก็ถือว่าในเขตพื้นที่ป่าไม้เนี่ยก็ยังคงยึดถือแผนที่ป่าไม้เดิมก็คือกฎกระทรวงปีหนึ่งห้าพระราชกฤษฎีกาปีสองหนึ่งแล้วก็พระราชกฤษฎีกาปีสองสี่ครับ ทีนี้แผนที่ที่ประกาศเนี่ยถามว่าขอบเขตยึดมาจากอะไรแผนที่พวกนี้แผนที่ฐานหรือแผนที่ต้นฉบับที่ใช้เนี่ยก็คือแผนที่ภูมิประเทศหนึ่งต่อห้าหมื่นตัวนี้ ขอบเขตจังหวัดเนี่ยพี่จะเห็นเนี่ยขอบเขตจังหวัดอยู่ ป่าวังน้ำเขียวเนี่ยตรงนี้พี่จะดูตรงนี้เนี่ยคือขอบของป่าวังน้ำเขียวส่วนที่เราดำเนินการซ้อนทับให้สองแปลงเนี่ยเก้าร้อยไร่เนี่ยจะอยู่นอกป่าวังน้ำเขียวนอกจังหวัดนอกจังหวัดนครราชสีมานอกพระราชกฤษฎีกาตัวนี้